อย่าเฮ็ดกันจังซั่นเฮาอยู่ค่ายเรื่องกันคู่จิ้นคู่จิ้นก็ต้องสามัคคีกัน
หนูกำลังพี่แก๊ปไปแหละป้าป๋าหนูก็หยอกพี่แก๊ปกันแหละพี่แก๊ป
อืม
นั่น
ทำท่าหยอกกัน
นั่น
คือกูคัก
พี่แก๊ปพี่แก๊ป
โอ้ย
พี่แก๊ปถ่าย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 คลิปให้หนูหน่อย
เออมาเดี๋ยว ถ่ายอะไรวะ
จะถ่ายหนูอ้วนนะ ถ่ายคลิปให้หนูหน่อย
พ่อใหญ่สิงห์
อ๋อเสร็จแล้ว
ข่อยไปก็เด้อ
ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยว
ข่อยรำคาญเด็กน้อยหมู่
เอ้า
ข่อยไป
นี้ปะ
พ่อวี
เคลียร์งานกับเจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
แก๊ป
บักแก๊บ
ถ่ายคลิปให้หนูแน่ แก๊ป บักแก๊ป ถ่ายคลิปให้น้องหน่อย
เอื้อนเสียงดังเท่
นี่นี่มันเป็นอย่างนี้ไงพ่อสิงห์ป้าป๋ามันเป็นอย่างนี้ไงเวลาหนูใช้เนี่ยมันไม่สนใจหนูหรอก
เอาเสร็จแล้ว
ถ่ายดีๆสิพี่นี่หนูเสียอารมณ์กับพี่มากเห็นไหมหนูเสียอารมณ์กับพี่มากๆในวันนี้
เอา อะไร
เลิกกินเลิกกิน เลิกกิน
อย่างนี้แหละออมแอมใช้แต่อารมณ์ใช้แต่อารมณ์
เราเลิกกินกันแล้วนะครับทุกคน
อ๋อมแอม อ๋อมแอมก็ฟังพี่หน่อยสิ
เลิกกินไปเลย
พี่ก็ถ่ายรูปให้แล้วเนี่ย
ก็อยากรู้เหมือนกันแหละเลิกกินเลิกกินไปเลยร้องใครร้องมัน
เออเออ แยกกันไปเลย พี่สิงห์ไม่ไหวแล้ว
ก็สันเคลียร์กันเด้อไอ้ไอ้สิว่าสิเข้าไปผลิตลูกกับเจออดจักแปดคนก่อน ไอ้บ่ไหวละหกโมงเช้าละเคลียร์กันเด้อ ร้องเพลงให้ หัดซ้อมร้องเพลงกัน ไอ้ว่าสิเข้าไป
มามา มา
เจ็บเปอร์เจ็บเปอร์เอาแอมอ่าเคลียร์เด้อเดี๋ยวเคลียร์ตัวเคลียร์ยังไงเด้อเดี๋ยวไอ้ไปผลิตลูกกับเจออดก่อน
มา
พี่สิงห์ก็ช่วยผมหน่อยสิพี่
ไอ้บ่ไหวละไอ้ไอ้เมาคักไอ้สิไปนอนละ
วันทูทียาไปมามามา
ไป
มา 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 มา
โอ้ ล้มทันคืนว่ะ
หยุดเลยหยุดหยุดเลยหยุดเลย นี่ไงมันขึ้นเพลงผิดอีกแล้ว กลางคืนมึงเล่นแต่โทรศัพท์พี่แก๊ป นี่นี่แบบนี้แหละอีกแล้วเหรอ
ก็ ก็พี่ลืมไปซาวพี่ลืมมาซาว
ไม่ต้องเถียง
ก็พี่ลืม
อะไรเอาเอาอะไรล่ะ
อ๋อมแอมใช้พี่ยังไงอ๋อมแอมไม่สนใจพี่เลย ขนาดพี่ขึ้นแมงผิดอ๋อมแอมไม่ขึ้นช่วยพี่เลย
พี่แก๊ป มึงขึ้นผีดแก๊ป ก็บอกแล้วว่าให้นอนให้นอนบอกให้นอนไปเล่นโทรศัพท์เห็นหยังแล้วนี่นี่ชอบมาเถียงนี่ไง อารมณ์เสียมากเลยกับพี่แก๊ปในวันเนี้ย
ตบ ตบไหมจะได้จบฮะ เอายังไง
เอายังไง
จะว่าไง
ลงไปเตือนกูลงไปทีไป ลงไปทีไป
ก็แค่ขึ้นเพลงผิดเฉยๆแล้วไม่ต้องไล่พี่ลงเวทีด้วย เอ
เอาใหม่เอาใหม่